How to Get Rich โดย Naval Ravikant episode ที่ หก ตอน พลังทวี Archimedes นักคณิตศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่เคยกล่าวเอาไว้ว่า หากลองให้คานงัดกับเขาที่ยาวมากพอ พร้อมกับจุดศูนย์กลางในการวางคานงัดดังกล่าว เขาจะเคลื่อนย้ายโลกนี้ให้ดู โดย Naval Ravikant เคยเขียนบน Twitter เอาไว้ว่า การที่จะกำหนดอนาคตกำหนดโชคชะตาในการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จได้นั้นจำเป็นที่จะต้องอาศัยพลังทวีหรือ Leverage รวมเข้าด้วยกันอยู่ สาม สิ่งก็คือ สิ่งแรก ผู้คน สิ่งที่สอง เงินทุน และสิ่งที่สาม ผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเมื่อมีการทำซ้ำ โดย Naval บอกว่าเมื่อพูดถึงคานงัด หลายคนในวัยเด็กมักจะนึกถึงกระดานหกในสนามเด็กเล่น ที่แม้ว่าฝั่งคนที่ตัวเล็กกว่า ก็สามารถยกอีกฝั่งที่มีน้ำหนักเยอะกว่าได้อย่างสบายๆ โดยอาศัยคานงัดและจุดศูนย์กลางของกระดานหกนั้น People Leverage พลังทวีจากผู้คน เริ่มต้นกันที่พลังทวีแบบยุคเก่ายุคดั้งเดิมก็คือ Labor หรือแรงงานจากผู้คน ก็คือการที่เราใช้แรงงานจากคนอื่นมาช่วยทำงาน ยกตัวอย่างเช่น หากเรายกของขนาดใหญ่ด้วยตัวคนเดียวมันก็ยาก ก็ให้เราหาแรงงานหลายๆคนมาช่วยเคลื่อนย้ายของสิ่งนั้น ก็จะทำได้ง่ายกว่า เคลื่อนย้ายไปได้ไกลกว่า และได้จำนวนของที่มากกว่าการที่เรายกด้วยตัวเราเพียงคนเดียว แต่ในยุคสมัยใหม่ ผู้คนในสังคมต่างตีค่าพลังทวีหรือพลัง leverage ในรูปแบบของแรงงานนั้น ไปไกลเกินกว่าที่ควรจะเป็น ยกตัวอย่างเช่น คุณพ่อคุณแม่หลายๆ ครอบครัว มักจะดีใจเมื่อลูกของตน ได้เลื่อนตำแหน่งในระดับที่สูงขึ้น เพราะพวกเขาตีความว่าการเลื่อนขั้นที่สูงขึ้น ก็คือการมีผู้ใต้บังคับบัญชาที่มากขึ้น มีลูกน้องมากขึ้นภายใต้ตำแหน่งนั้น หรืออีกกรณีหนึ่งในการทำธุรกิจ คนที่ไม่รู้ประสีประสาก็มักจะตีความว่ายิ่งบริษัทมีจำนวนพนักงานเยอะเท่าไหร่ ก็คือบริษัทที่ยิ่งใหญ่มากเท่านั้น มันคงจะเป็นบริษัทที่เจ๋งน่าดูที่มีลูกน้องเยอะขนาดนี้ แต่ Naval บอกว่าพลัง leverage แบบนี้เป็นพลังทวีที่เลวร้ายที่สุด ในบรรดาพลังทวีทั้งหมดที่มีอยู่ เพราะการจัดการกับคนจำนวนมากนั้นจัดการได้ยากมาก มันมีความวุ่นวายยุ่งเหยิงเยอะแยะเต็มไปหมด คุณจำเป็นที่จะต้องใช้ทักษะในการเป็นผู้นำขั้นสูง เพื่อควบคุมฝูงชนขนาดใหญ่ และมันมีความเสี่ยงมาก หากเกิดความไม่ลงรอยกัน ระหว่างผู้นำและผู้ตาม มันมีโอกาสที่จะเกิดการประท้วงจากแรงงานได้ และกรณีที่เลวร้ายที่สุดก็คือ หากเกิดความขัดแย้งขั้นรุนแรง ระหว่างผู้นำเพียงคนเดียว กับกองทัพแรงงานทั้งหมด อาณาจักรของคุณก็สามารถล่มสลายได้ในทันที ดังนั้นคำแนะนำของ Naval ก็คือ คุณควรหลีกเลี่ยงการใช้พลังทวีจากแรงงานเป็นจำนวนมาก ให้คุณเลือกใช้จำนวนคนที่น้อยที่สุด ที่เพียงพอต่อการดำเนินงาน และทำงานร่วมเคียงข้างกับคุณ จากนั้นก็หันไปใช้พลังทวีอื่นต่อไป พลังทวีที่สอง Capital Leverage พลังทวีจากเงินทุน ในโลกของเรานั้นเต็มไปด้วยเงินมากมายมหาศาล เพราะอย่างที่เรารู้ๆกันดีว่า รัฐบาลหลายประเทศนั้น สามารถปริ้นเงินได้อย่างไม่มีจำกัด ดังนั้นมันขึ้นอยู่กับว่า แต่ละคนมีทักษะและความสามารถในการคว้าเงินดังกล่าวเอาไว้อย่างไรได้บ้าง แต่มันก็มีความยากของมันอยู่ เพราะคนที่ต้องการใช้พลังทวีจากเงินทุนนั้นจำเป็นที่จะต้องพัฒนาทักษะจัดการกับเงินทุนดังกล่าวได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะในยุคสมัยใหม่ ที่การมาของเทคโนโลยีที่มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบธุรกิจไปอย่างรวดเร็ว ดังนั้นหน้าที่หลักของตำแหน่ง ซี อี โอ ในยุคปัจจุบันนั้น จริงๆ แล้วพวกเขามีหน้าที่ในการบริหารเงิน เป็นผู้จัดการการเงินที่เก่งกาจ ยกตัวอย่างที่เห็นได้ง่ายๆ ก็คืออย่างปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ที่เน้นที่การจัดการและบริหารเงินทุนเป็นหลัก แต่การใช้พลังทวีแบบนี้ ลึกๆในจิตใจของคนเรานั้น ก็มักจะมีความรู้สึกที่ไม่ค่อยดี กับคนที่ใช้พลังทวีนี้อยู่ เพราะดูเหมือนว่าคนที่ใช้พลังทวีประเภทนี้เป็นพวกเอาเปรียบ เรียกได้ว่ามีเงินเยอะซะอย่างจะทำอะไรก็ได้ แต่ก็ต้องยอมรับว่าคนอย่างปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นั้น เขาก็จำเป็นที่จะต้องสั่งสมชื่อเสียง สั่งสมเครดิต และผ่านการพิสูจน์ตนเองมาเป็นอย่างมาก ที่กว่าจะมาถึงณจุดๆนี้ จุดที่ใครต่อใครก็อยากเทเงินให้ปู่ ช่วยบริหารให้มันงอกเงยขึ้นมา ซึ่งต้องรวมไปถึงตัวของปู่เองนั้น ก็ต้องใช้ชื่อของตน แลกกับความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น เพราะถ้าหากปู่เสียชื่อเสียง ก็จะไม่มีใครอยากให้เงินทุนปู่ไปบริหารอีกต่อไป มันมีหน้าที่ความรับผิดชอบและภาระอันยิ่งใหญ่ ที่คนคนนั้นจำเป็นจะต้องแบกรับเอาไว้ หากเลือกที่จะใช้พลังทวีจากเงินทุน และการใช้พลังทวีจากเงินทุนนั้น ข้อได้เปรียบของมันก็คือ มันสามารถแปรเปลี่ยนเป็นทรัพยากรอะไรก็ได้ตามที่ต้องการ ไม่ว่าจะเป็นแรงงาน หรือทรัพยากรอื่นๆ พลังทวีแบบที่สาม Product Leverage พลังทวีจากผลิตภัณฑ์ พลังทวีแบบนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจที่สุดในบรรดาพลังทวีทั้งหมดที่กล่าวมา โดยเฉพาะ Product ที่ไม่มีต้นทุนเพิ่มเมื่อมี User หรือผู้ใช้งานเพิ่มมากขึ้น เพราะการมาของโลกอินเทอร์เน็ต จึงทำให้เราสามารถใช้ประโยชน์จากพลังทวีนี้ได้ โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องหาคนมาช่วย หรืออาศัยเงินทุนมหาศาล ยกตัวอย่างเช่น การจัดรายการพอดแคสต์ที่ตัวของ Naval เองนั้น สามารถอัดเสียงได้ด้วยตัวคนเดียว แล้วก็อัปโหลดมันลงบนโลกอินเทอร์เน็ต ที่สามารถเข้าถึงผู้คนนับล้านได้โดยเกือบฟรี จะมีก็เสียค่าอินเทอร์เน็ตนิดหน่อย แต่ในขณะที่โลกก่อนหน้าที่จะมีอินเทอร์เน็ตนั้น ถ้าหากเขาอยากทำรายการวิทยุ เขาก็ต้องไปสถานีวิทยุกระจายเสียง ที่หากทำสถานีเอง ก็มีต้นทุนมหาศาล หรือหากใช้สถานีวิทยุคนอื่น ก็ต้องจ่ายเงินเพื่อเข้าไปขอใช้งาน หรือหากอยากใช้ฟรี ก็ต้องลุ้นเอาว่า พวกเขาจะเอาเราออกรายการนั้นหรือไม่ หรือถ้าได้ออกรายการนั้น ก็เข้าถึงคนได้แค่เพียงหลักร้อยหลักพันคน ซึ่งถ้าโชคดีหน่อย เขาก็อาจจะได้ต่อยอดไปออกรายการทีวี ที่สามารถเข้าถึงผู้คนได้เยอะขึ้น แต่ก็อาจโดนทางรายการทีวีจำกัดเวลา จำกัดคำสื่อสารที่สามารถออกอากาศได้ และอาจจะต้องบิดเบือนตัวตนที่แท้จริงของเรา เผลอๆ จะต้องจ่ายตังค์เพื่อไปออกรายการของพวกเขาอีก มันเป็นพลังทวีของพวกเขา ไม่ใช่ของเรา ในขณะที่โลกอินเทอร์เน็ตนั้น ขอแค่คุณมีสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต หรือคอมพิวเตอร์กับไมค์ถูกๆสักตัว บวกกับแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตอีกนิดหน่อย คุณก็สามารถอัปโหลดเข้าถึงผู้คนนับล้านได้เลย ซึ่งมหาเศรษฐีที่ใช้พลังทวีจากเงินทุนคนสุดท้าย ก็น่าจะเป็นรุ่นปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ส่วนในยุคอินเทอร์เน็ตนี้ เราก็จะมีเศรษฐีแบบใหม่ๆ อย่างเช่น ยูทูบเบอร์ชื่อดังอย่าง PewDiePie ที่มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านคน ซึ่งเขาเองก็มีทีมงานเพียงแค่ไม่กี่คน แต่กลับมีฐานผู้ชมเยอะกว่าสถานีโทรทัศน์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกซะอีก และก็ยังมีมหาเศรษฐีที่ใช้พลังทวีจากการเขียนโค้ดโปรแกรมต่างๆ รวมเข้ากับโลกอินเทอร์เน็ต อย่างเช่นบิลเกตจาก Microsoft เจฟเบซอสจาก อเมซอน ดอท คอม มาร์คซักเกอร์เบิร์กจาก Facebook ลารีเพจและเซอร์เกย์บรินจาก Google หรืออย่างสตีฟ จ็อบส์จาก Apple ซึ่งพวกเขาเหล่านี้ขอเพียงแค่ใส่ input ขั้นต่ำลงไป แต่พวกเขากลับได้ output ออกมาอย่างมหาศาล และพวกเขาก็รู้จักการใช้พลังทวีทั้ง สาม สิ่งเข้าด้วยกันนั่นก็คือ คน เงินทุน และผลิตภัณฑ์ และนี่ก็คือพลัง leverage หรือพลังทวีที่เราสามารถใช้ในการสร้างความมั่งคั่งให้เราได้ในยุคนี้ และพบกันใน episode ต่อไปครับ ถ้าหากคุณชอบวิดีโอนี้และคิดว่าวิดีโอนี้นั้นมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดสมัครเป็น Supporter กันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับทีมงาน Blue O'Clock สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ